สองนะคะคลีนหนึ่งเบี้ยค่ะแม่คลีนหนึ่งเบี้ยจากคิวที่สอง
เปิดวันนี้เลย
ฟอสค่ะ
ต้องใส่ถุงแยก
ฟอสค่ะ
นี่ครับให้ดู
ฟอสฟอสฟอสนะคะสีส้มสีขาวแบบส้มนี่
อ๋อทีละเม็ด ไม่
ส้มส้มเห็นไหมสีออกผิดพีนิดนึงเป็นควอตนะคะนะ
อันนี้หนึ่งตัวอันนี้หนึ่งตัว
หนึ่งเบี้ยค่ะ
เข้าใจปะ
คุ้มมาก
แยก แยกตัวแยกตัว
เจ็ดจุดหนึ่งหกค่ะ
ไม่ใช่แยกแยกตัว
ก็เอาไว้รีดแทบ ไม่มีมือ
เจ็ดจุดศูนย์ห้าค่ะ
สองคิวทางแชทเลย
อลีแอร์ได้ไหม
หกจุดเก้าศูนย์ค่ะ
ได้
และ เจ็ดจุดสองหนึ่ง ค่ะ
เดี๋ยวนะปักหมุดในเฟซ
ไปด้วย
ขึ้นปะ
เรียบร้อยค่ะเสร็จแล้วอันนี้คือของคิวที่สองนะคะคิวที่สองนะคะ
อุ้ยเจ็ดร้อย
มานี่
เจ็ดร้อยห้าคนดูในสีฟ้าค่ะมานี่มา
ตัวทำช้าเกิน
ไม่เพิ่งหยิบอุปกรณ์ได้เนาะ
อันนี้ตัวเดียวเหรอ อันนี้ได้ควอตได้เหรอ
ไม่ตั้งใจฟังไง
ลดเนาะ
ทำ อุ้ยรสมาก
ต่อไปค่ะคิวที่สามค่ะครีมหนึ่งเบี้ยนะคะครีมหนึ่งเบี้ย
อะไรอ่ะตัวเดียวได้สี่อันน่ะ
ทุกคนเอาแต่ตัวสีโทนธรรมชาติอะ
รอดอ่ะ
หนึ่งชิ้นค่ะสีครีมโอเออครีม rose นะคะได้หนึ่งเม็ดนะ
ตัวถ้าตัวเดียวไม่ต้องใส่ถุง
ครีม rose นะคะได้หนึ่งเม็ด
นึกออกปะ
ก็สเกลือ แล้วก็ตะกร้า
เจ็ดจุดหนึ่งสองค่ะ เจ็ดจุดหนึ่งสอง ค่ะครีม rose
ขอไว้ขอไว้บอร์ดไว้ดิ
นี่ค่ะคิวที่สามนะแม่คิวที่สามขอบคุณค่ะคิดถึงใช่ไหมดูเพลิน จะพยายามมาเปิดให้เท่าที่ได้ โอเคเสร็จต่อไปค่ะ ต่อไปคิวที่สี่ คุณรู้หลังอะไรก็ไม่รู้
อะไรอ่ะ
ต่อไปค่ะคิวที่สี่ค่ะเป็นคลีนห้าเบี้ยมา หนึ่งสองสาม
เขียนคิว
สี่ ห้า
อันไหนเนี่ย
นี่สอง
เขียนหนึ่งด้วยดิ คุณบุ๋มลุคนี้สวยขึ้นมากเคยสั่งซื้อมาแต่ไม่มีที่สองเลยค่ะหาร้านสองไม่มีถ้าชอบ
ส่งกลับมา แต่ว่าก็มีค่าส่งกลับนะถ้าแม่เจาะก็ต้องจ่ายค่าเจาะไง
ใช่
เพราะว่าตัวตัวนี้มันต้องใช้เป็นเครื่องเจาะเฉพาะ
ถ้ามีประวัติกับร้านเราก็ได้
หนึ่งเม็ดนะคะที่ที่หนึ่งนะคะเป็นสีครีมอมส้มนะคะเป็นสีครีมอมส้มนะ
อุ้ยเดี๋ยวนี้มา
เจ็ดจุดสอง เจ็ดจุดสามเก้าค่ะ เจ็ดจุดสามเก้า
พี่พิม
ใส่ใส่สายให้หน่อย
พี่พิมมี่อยู่กับเราตั้งแต่เปิดร้าน
ใช่เจ็ดจุดสามเก้า คุณพิมมี่สีขาวเท่านั้น
จริง
เฮ้ยได้หนึ่งเม็ดอีกแล้วบอกว่า
สวัสดีหนึ่งหมื่นคนดูค่ะ
เวอร์
จริงๆเลยหน้า
หน้า
TikTok หนึ่งหมื่นคนดูค่ะบ้านฟ้าเจ็ดสี่สี่ค่ะ
อันนี้นะคะเป็นสี
รอดรอด
เป็นสีแบบว่าขาวนะแต่ว่ามีความเหลือบสวยมากแม่อันนี้คือคิวที่
เท่าไหร่ละ
คิวที่สี่
สี่ใช่คิวที่สี่
ต่อไปไหน
อุ้ยเรายังเป็นแค่หนึ่งอยู่เลยอะ ต่อไป
บ้านฟ้าก็ไม่น้อยหน้านะ
อุ้ย
Triple
ลด
triple ค่ะสีครีมอมส้มค่ะ triple สีครีมอมส้มแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าลูกค้าที่มีตัวตัวของน้องเนี่ยอยู่อ่ะแม่สามารถขึ้นตัวเรือนได้ตอนนี้หนูให้จนถึงสิ้นเดือนคือลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับค่าขึ้นตัวเรือนนะคะทั้งหมดนะ อ่ะ เจ็ดจุดสี่ศูนย์ ค่ะ เจ็ดจุดสี่ศูนย์ นะคะเป็น triple นะคะแล้วก็ เจ็ดจุดหนึ่งเก้า ค่ะ เม็ดแรกมีความเหลือบนิดนึงนะแล้วก็ เจ็ดจุดสองหก ค่ะ
สามเบียร์
ที่หนีบนี้ไม่ถนัด
ชอบดูแกะหอยเพลิน
อ่าวิ คอร์สค่ะ
ว้าย
แล้วเม็ดนี้สวยมากเหลือบทอง
จริง
มาก
เม็ดนี้เหลือบทองโคตรสวยเลยเม็ดนี้สวยมากชอบเม็ดนี้ตอนนี้ถ้าหมดอุ้ยเบี้ยนี้สวยอ่ะเม็ดนี้ก็สวยสวยสองเม็ดเลย
อุ้ยตรงนี้สวยสวยจริง เออสีไล่กันเวอร์อุ้ยสวยเนาะ
สวยสองเม็ดเลย มันไม่แจ้งใช่ไหม
อุ้ยขนลุกอ่ะ
เริ่มต้นสองร้อยเก้าสิบบาทแบบสีสันนะคะ
เคยดูแต่ในตอนนั้นน่ะ
เจ็ดจุดศูนย์สามค่ะ
ตอนหนูโควิดหนูก็นอนดูพี่ผมอ่ะ
หกจุดเก้าหกค่ะ
ขนลุกอ่ะ
และอันนี้เริ่มเหลือบนะคะแต่ยังเหลือบไม่มากนะ หกจุดเก้าแปด ค่ะและสุดท้ายอันนี้เหลือบสุดอมทองนะคะ เจ็ดจุดสองแปด ค่ะ อุ้ยเม็ดนี้สวยมากเวลาขึ้นสายโคตร ประทับใจซื้อต่อได้ไหมแม่
ทางท้องทางท้องฟ้าบอกว่าเฟซไม่เฮ้ยไม่คิดว่าน้องบุ๋มเลิกเปิดไปแล้วซะอีก
อ๋อแม่ไม่ค่ะแต่ว่ายุ่งไงอ่ะหนึ่งเม็ดนะคะหนึ่งเม็ดนะเม็ดสุดท้ายหนึ่งเม็ดนะคะเป็นสีครีมอมส้มเหมือนกันนะคะ เจ็ดจุดสามหก ค่ะ
วัน
แม่ได้สีขาวแค่เม็ดเดียวแต่ว่าสวยมากให้ดู
อันนี้จองห้าเบี้ยได้เท่าไหร่พี่บุ๋ม
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
ห้าเบี้ย
ได้กี่เม็ด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเม็ด
สี่
ว้ายคุ้มมาก
ขอบคุณค่ะอันนี้คือคิวที่สี่นะ
อันนี้เรียกว่าสีธรรมชาตินะคะสามร้อย
สีโทนธรรมชาติ
สามร้อยเบี้ยละสามร้อยห้าสิบบาทแล้วก็ มาเช็ครวมดูกันว่าได้จะได้หนึ่งเม็ดสองเม็ดสามเม็ดหรือสี่เม็ดสูงสุดสี่เม็ดนะพี่บุ๋มเนาะ
คิวที่ห้าค่ะคิวที่ห้าทั้งหมดสองเบี้ยเป็นสีโทนธรรมชาติเหมือนเดิม
ยังแกะไว้เหมือนเดิมเขาบอก อยากได้ควอตบ้างคุณพิมมี่บอกเก็บควอตไว้ให้ด้วยนะคะกบ
ไว้หนึ่งค่ะนี่ไว้คุณพิมมี่ไว้เขามาแล้วนะ
พิมพ์อันนี้
ไว้หนึ่งค่ะ เจ็ดจุดสองเจ็ด ค่ะ เจ็ดจุดสองเจ็ด น้อย สีครีเออ เป็นสีนี่อมม่วง อ่ะ เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ดได้หนึ่งเม็ดนะได้ค่ะอันนี้ถ้าเกิดทำเป็นแหวนทวินสวยเป็นแหวนคู่สวยนะคะนะแบบนี้นะ
จริง ถ้ายังมีอยู่นะ
คิวที่ห้านะคะขอบคุณค่ะ ไม่มีเดี๋ยวสั่งตัวเรือนให้
มีแบบนี้ด้วยนะ ดี ไอ วาย ถ้าใครมีมุกเยอะทำ ดี ไอ วาย สวย
มา
ถ้าจองเบี้ยมาดามตอนนี้จะเปิดวันนี้ไหมคะวันนี้ค่ะ
มาต่อไปคิวที่หกคีนสองได้สอง คีนสอง ได้
วันนี้เปิดให้หมดไปเลยค่ะ แต่ว่าเอามาอย่างอร่อยนะ
เอาสีก่อนเนาะ มาตัวสีจะราคาสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ
ก็ไปเอาเพิ่มได้ไหมหรอ
ได้ถ้ามีคนต้องการ
ดัน เป็นปีนะเป็นปีหลายสองปีได้ไหม
ปีเกือบสองปี
สองปีได้สองปีกว่าๆด้วยซ้ำ
มาแล้วจ้า และทวินค่ะ
สั่งจองได้เลย
ทวินนะคะ
อุดไหม
จำชื่อจำชื่อสีไม่ได้แล้วอ่ะทุกคน
จริงทำได้จริงไหม
ตัวคือตอนเนี้ย
จริง
หนูไม่ได้เปิดนานหนูจำชื่อสีไม่ได้แล้วอ่ะ
ไม่แล้วหนูว่า Amazing มากตอนที่ชีเปิดอันไหนมาปุ๊บชีจำได้หมดเลยอันนี้เป็นแบบ
ชื่ออะไรอ่ะ เทอร์คอย
โอ้โทคงโทคอยอะไรอย่าง
ไม่ใช่
สกายบลู
เงี้ย
อันนี้มันเป็น จำชื่อสีไม่ได้ ไม่ได้เปิดนานจัด
หนูก็จำไม่ได้ชื่ออะไรอ่ะ เราตั้งใหม่เลยแม่เราเซ็ตใหม่สองพันยี่สิบห้า
navy ไล่สีมันน้ำเงินไง น้องเป็นแบบ navy ไล่สี
Navy Ombre
navy ไล่สีแบบ ombre
ฉันก็จำไม่ได้
ไม่แต่ว่ามีเม็ดหนึ่งไล่สีเม็ดหนึ่งไม่ไล่สีอ่ะให้ดูก่อนเม็ดหนึ่งไล่สีเม็ดหนึ่งไม่ไล่สีนะคะนะ หน่อยอ่ะ
ลาแฮมีสองเดียบ
จริง
เจ็ดจุดสองสี่
จำไม่ได้
ใช่ปะ
ไอ้เจ็ดจุดสี่หกค่ะแล้วก็
คิวดิดูบัตรคิวดิ
เจ็ดจุดเจ็ด
อ่า
นี่เอาบัตรคิวใส่ไปด้วย
ศูนย์นะคะ หน่อยอ่ะ กลับมาไลฟ์แล้ว
ลอง
ทวินค่ะสีเขียว lime green ค่ะอุ้ยเป็นนี้เป็นใหญ่
เออบางทีก็ยังจำได้
ไล่สีนะคะไล่สีนะไล่สี เจ็ดจุดเจ็ดแปดใหญ่มากเม็ดนี้สวยกลมบริกเลย บริกไม่มากแต่ก็กลมอยู่ เจ็ดจุดห้าสี่ค่ะถ้าเกิดตัวเรือนเนี้ยเอ้ยถ้าเกิดมุกสีเนี้ย ให้ใช้เป็นตัวเรือนสีทองสวย ต่อไปอีกสองเบี้ย เป็นสีธรรมชาติ
เอาดีๆ
มาสีทองธรรมชาติค่ะ สวยมา
วาย
ก อุ้ย ไว้แต่ว่าเป็นแบบว่า อมชมพูแบบสวยมากเป็นแบบครีมโรสสวยสวยสวยมาก
บอกว่าตอนนั้นตอนนั้นฟังชื่อสีเพลินมากตอนนี้พี่แก้มบุ๋มรู้ชื่อสีแล้ว
สีสวยอ่ะ สองปีที่หายไป
หกจุดเก้าหกนะคะแล้วก็หกจุดเก้าสามมันก็ต้องมีลืมกันบ้างเม็ดแรกจะมีความอมชมพูกว่าเม็ดอีกเม็ดนึงจะมีความอมส้มกว่านะ
ทำไมมุดในบ้านคะ ฟ้าเข้มโฟร์เซนเขาบอก
ควอต
ใครอ่ะ
สีครีมอมส้มนะคะควอตนะคะเม็ดนี้ไม่ค่อยสวยนะแต่ว่าพอเป็นมันเสียแค่หนึ่งเม็ดในสี่เม็ดเราไม่ได้นี่นะเราสามารถขึ้นตัวเรือนปิดให้ได้นะคะ เจ็ดจุดสี่หก ค่ะ เจ็ดจุดสี่หก เม็ดนี้ไม่ค่อยสวย
ช่วยกันเคาะใจให้กลับมาแกะมุกจริงถ้ายอดไลค์ยอดแชร์ยอดคนดู
เจ็ดจุดสองสี่
ยอด follow ขึ้นชีจะขยันเลยแหละ
จริง
มันอาจจะไม่ได้เป็นในนี่นะมันอาจจะต้องแค่ล้างน้ำมันอาจจะไม่ได้เป็นรอยด้วยซ้ำ เจ็ดจุดสองหก ค่ะ
แม่บอกพาราหน่อยสิอย่างสีอย่างเงี้ย
เมื่อกี้พูดไปแล้ว
ก็คนยังถาม
คิวไม่ตั้งใจฟัง
คนถามไง
อ๋อ เจ็ดจุดสี่สาม โอเคถ้าคนอื่นบอก
Color สองร้อยห้าสิบ
ถ้าเกิดเป็นไดนะคะตัวนี้นะจะราคาอยู่ที่เริ่มต้นสองร้อยห้าสิบมีหนึ่งเม็ดถึงสี่
เป็นไร สองร้อยสองร้อยเก้า
เอ้ยสองร้อยสี่สิบ
สองร้อยเก้าสิบเลยเหรอ
เอาสองร้อยเก้าสิบ
ไปเรื่อยละ
แล้วบอกบอกไปแล้ว
ก็บอกไปแล้วเมื่อกี้
บอกราคาผิดไปแล้ว
Color นะคะจะราคาเริ่มต้น
สี่
เปิดให้ลูกฉันเข้าหน่อยสิ
สองกะฉันไม่เห็นฉันนั่งข้างหลัง
ราคาสองร้อยเก้าสิบนะคะจะมีตั้งแต่หนึ่งเบี้ยจนถึงสี่บุยสี่เบี้ยนะคะ
สี่บุย
ใช่หนึ่งถึงสี่เป็นการ ซุนแร่
เป็นการซุนแหล่
แล้วถ้าสีธรรมชาตินะคะพี่หมู
คิวที่หก ขอบคุณค่ะ
สีครีม
คิวก็รู้คิวก็พูดหน่อยได้ปะล่ะมันหลายอย่าง
เน็ตหมุนละ
เขาบอกว่าลืมหมด หายไปนานแค่ไหนนะลืมแล้วสีฟ้าบอก
ถ่ายรูปอย่างเจ๊
ถ่ายละ
เปิดมาเจอไลฟ์พอดีดีใจจัง
เอาตัวถ่ายก็ได้
อืม
ต่อไปคิวที่เจ็ดค่ะทีหนึ่งเดีย
เป็นเบี้ยละใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ไม่รู้ว่าแม่จะได้หนึ่งเม็ดหนึ่งสองเม็ดสามเม็ดหรือสี่เม็ดแต่สี่เม็ดมันก็จะเปอร์เซ็นต์น้อยลงไปเรื่อยๆเนาะ twin ค่ะ twin สีครีม rose ค่ะ
จองคิวทางด้านนี้เลยค่ะลอง search ในสีฟ้า
เจ็ดจุดศูนย์เก้า ค่ะ แล้วก็ เจ็ดจุดสามศูนย์ ค่ะ อันนี้คิวที่เจ็ดนะคะ คิวที่เจ็ดต่อไปคิวที่แปดเป็นไดหนึ่ง คีสอง
ทำไง ฝากมุกจนลืมเราแม่เอากลับไปด้วยนะจ๊ะ
เอากลับได้แล้วก็ถ้ายังไม่เอากลับจะขึ้นตัวเรือนก็ได้
สวัสดีบ้านฟ้าห้าร้อยหกสิบแปดคนดูและ TikTok หนึ่งหมื่นสองพันคนดูค่ะ อ่ะแชร์ไปให้ถึงป้าจ่างทีวีพูเลย
ถ่ายยังเนี่ย
ได้แล้ว
อันนี้ถ่ายแล้วเหรอ
ไหนหรือยังมา
เจ็ดเนี่ย ที่ตั้งหมดเหรอตัว
ไม่อันนี้หลายอัน
จองมุกนะคะได้ที่สีฟ้านะ search ว่ามาดามมุกนะคะ เลทผูดที่มีผู้ติดตาม หนึ่งจุดเก้า แสนนะ เออถูกใจ หนึ่งจุดเก้า แสนนะคนติดตาม สามจุดสี่ แสนนะคะอันนี้คือของแท้นะ แอดมินรอตอบ
อ่า triple ค่ะไม่ไม่ใช่ twin ค่ะอันนี้นะเป็น twin นะสีเขียวแบบ เขียวมิ้น
ว้าวกลับมาแกะหอยมุกแล
เป็นแบบเขียว้มิ้นหน่อยสวย
ว เปลี่ยนแหนบให้พี่แก้มบุ๋มหน่อยจ้า
จริง เจ็ดจุดสอง
อ่ะไม่มีอ่ะ
เจ็ดจุดหกหนึ่งนะคะแล้วก็ เจ็ดจุดหนึ่งเก้า บีบยากมาก
อุ้ยปักหลุดอีกปะเนี่ย
ใช่
แหนบไหนไม่รู้
หนึ่งเม็ด
คิดถึงบรรยากาศนี้มาก
อยู่บางแสน
สีครีม rose ค่ะสีครีม rose ค่ะ เจ็ดจุดสามศูนย์ ค่ะและเบี้ยสุดท้ายค่ะของคิวที่แปด หนึ่งเม็ดเหมือนกัน สีไว้
อุ้ยสีสันสวยอันนี้เรียกว่าสีอะไรนะ
เจ็ดจุดหนึ่ง
Bright Green
หนึ่งนะคะ เจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง เขียวมิ้น
มิ้น
อันนี้คิวที่แปดนะคะ